สวัสดีค่ะ พ้อกันกับจ๊ะโอ๋ ตะลุยเกษตรอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๊ะโอ๋จะพามาแพ็คลำไยใส่ตะกร้านะคะพี่น้อง ส่งขายให้ลูกค้าที่สั่งนะคะพี่น้องค่ะ เข้าสวน เลือกใส่ลำไยขนาดใหญ่จัมโบ้นะคะพี่น้อง ใส่เล็กก็คิดเป็นลำไยร่วงไปสั่งเกรดขายค่ะพี่น้อง แต่ว่าลำใยตะกร้านี่เฮาคัดพิเศษค่ะ คัดใส่ขนาด A ขึ้นนะคะ AA นะคะ เป็นใหญ่ที่สุดนะคะพี่น้องค่ะ แพ็คตะกร้า ใส่ในตะกร้านะคะพี่น้อง ส่งขายเป็นลำใยสดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือตะกร้านี่ขนาด 5 กิโลค่ะพี่น้องค่ะ คัดใส่ขนาดพิเศษ ลูกใหญ่เนื้อแน่นนะคะพี่น้อง เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของเกษตรกรนะคะ นอกจากขายส่งโรงงานอบแห้งแล้วก็ส่งขายออนไลน์ให้พี่น้องได้กินลำไยสดๆจากสวนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ขนาดใส่จัมโบ้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่คัดพิเศษ จากชาวสวนเกษตรกรปลูกลำไยอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดบรรจุนี่มี2ขนาดค่ะพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่เป็นขนาด5กิโล อันนี้เป็นขนาด3กิโลค่ะพี่น้อง เป็นมีแพ็ค3ขนาดค่ะ นี่ค่ะ ลูกขนาดลำไย วิธีการแพ็คนะคะ ก็ใส่เป็นกันกระแทกค่ะพี่น้อง ด้านบนนะคะ ก่อนที่จะไปทำการแพ็คนะคะ รัดสายนี่ค่ะ อันนี้เป็นขนาด3กิโลนะคะพี่น้อง เฮาใส่กันกระแทกข้างบนนะคะ เราก็ไปรัดแพ็คให้มันแน่นอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะขั้นตอนวิธีการนะคะ ตะกร้าขนาดนี้นะคะแพ็ค5กิโลค่ะพี่น้อง นี่3กิโลนะคะ หลังจากเราแพ็คเสร็จแล้วค่ะพี่น้องเราก็เอาเข้าไปทำการ รม สารซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะพี่น้อง เพื่อป้องกันบ่ให้เกิดการเน่าเสีย แล้วก็เกิดเชื้อรา แล้วก็ เปลือกของ ผลลำไยนี่นะคะพี่น้องก็จะ สีสวยนะคะ สีข้างนอกจะสีเหลือง สวยนะคะ จะแตกต่างจากที่ลำไยที่บ่ทันได้ทำการ รมนะคะ อายุการเก็บรักษาก็จะ อยู่ได้โดนค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่รมช่วงนี้ก็เพราะว่ามัน เกิดภาวะวิกฤต โรคระบาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็จะ ระยะทางการขนส่งอาจจะใช้เวลานาน จ๊ะโอ๋ก็เลยเลือกใช้วิธีการรมซัลเฟอร์ แต่บ่มีผลอันตรายใดๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ทำการแพ็คส่ง ไปให้พี่น้อง ที่ทำการสั่ง ส่งด้วยบริษัทเอกชนค่ะพี่น้อง สีลักษณะที่บ่ทันได้รมนะคะ มันก็จะเป็นออกเป็นสีดำเป็นจุดๆลายๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง หลังจากเรารม สารซัลเฟอร์ไดออกไซด์แล้ว สีก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็อายุการเก็บรักษา ก็จะโดนค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดสนใจสั่งซื้อ นะคะซอยเหลือชาวเกษตรกรก็สนใจสั่งได้เลยค่ะ